Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมันๆฟังแล้วคุ้ม
แล้วถ้าสมมติเรามีคนในบ้านหรือคนที่เรารักอ่ะเป็นโควิดขึ้นมาแล้วเขาเกิด
ครับ
post covid เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ซี ดี ซี เขาก็แนะนำก็คล้ายๆกับการ cope with stress ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของ stress
ครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากจะตัวเองป่วยบางคนคือคนในครอบครัวเสียชีวิตด้วยเขาก็ยิ่ง
อืม
upset ใหญ่นะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออันที่อันดับแรกคือเขาบอกอย่าเสพสื่อเยอะคือแบบสมมุติเราป่วยอยู่อะแล้วเสพสื่อว่าโอ้โควิดมาแล้ว Omicron มาแล้วเอาไปกันใหญ่เลย
อืม
เบอร์เดิม
เขาก็แนะนำว่า
ไม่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 ได้เสพมาสามเดือนแล้ว
ให้ ให้หลีกเลี่ยงการเสพสื่ออันต่อมาเรื่องของการดูแลตัวเอง
ตกข่าว ครับ
ครับ
นะครับอันดับแรกคือฝึกการหายใจครับบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยสังเกตตัวเองว่าตัวเองหายใจถูกต้องหรือเปล่า
อืม
นะครับจริงๆก็ง่ายๆก็คือถ้าฝึกใครเคยนั่งสมาธิที่เรียกว่าอานาปานสติครับก็คล้ายๆกันก็คือกำหนดลมหายใจครับผมเข้าออกนะครับเข้าออกเข้าท้องป่องออกท้องยุบ
กำหนดลมหายใจเข้าออก
อ๋อ
ช้าๆลึกๆแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ครับผม
ครับ
นะครับหรือถ้าสมมติคุณสามารถฝึก meditation ฝึกจิตใจตัวคุณได้ก็จะยิ่งดีทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับออกกำลังกายเท่าที่ได้แล้วอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนอนให้พอ
อืม ครับ
ครับ
หลีกเลี่ยงยาที่ไม่จำเป็นแล้วก็เหล้าบุหรี่
อืม ครับ
นะครับ
นี่เหมือน
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมันๆฟังแล้วคุ้ม